สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิ้ลอยากส่งเสียงนิดนึงค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่เองค่ะ ก็ ฝึกไม่ใช่ฝึกนะ จริงๆเราก็คุยกับ higherself อยู่ตลอดนะคะ แต่วันนี้ เหมือนเราคุยแบบเหมือนบ่นนะคะ เหมือนบ่นๆไปคุยๆไปเรื่อยๆหลายๆอย่าง สารพัดอะไรมันไหลออกมาเราก็พูดพูดพูดไป เหมือนคุยกับใครสักคนนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วอยู่ดีๆ <laughs> มันก็มีข้อความนี้ขึ้นมานะคะ เรื่องการรับรู้นะคะ ตาที่3เปิดนะคะ เซนส์สัมผัสเปิด ในขณะที่เรา ตั้งจิตตั้งใจ set intention อย่างเช่น สมมติว่าเราเข้า guide meditation นะคะ แบบจินตนาการเนาะ หรือแม้กระทั่งที่เรานั่งจินตนาการนั่ง ทำสมาธิ เข้าสู่โลกภายในของตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วมันเกิด สภาวะที่ว่าตาที่3ของเราเปิด เราสามารถเห็น รับรู้ ภาพต่างๆ ในสถานที่ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ที่มันหลั่งไหลมา เป็นเสมือนความลับของอีกที่หนึ่งที่อยู่ๆเราก็ได้รับรู้ แรกๆนะ เปิ้ลตื่นเต้นมากๆ แล้วก็พยายามที่จะ ถ่ายทอดทุกอย่างให้ได้ครบ เรียกว่าเก็บทุกเม็ด กระจายออกทุกส่วนนะคะ มาปุ๊บไหลมาปุ๊บวิ่งปิ๊งแวบมาปุ๊บเอาละ อะไรจดหากระดงกระดาษจด พิมพ์ใส่โทรศัพท์ไว้นะคะ พอเรามีโอกาส เราก็แปลงเนาะ แปลงสารอีกรอบหนึ่งให้ เป็นภาษาที่มันฟังเข้าใจได้ ง่ายขึ้นนะคะ ก็พยายามถ่ายทอดในทุกๆช่องทางเนาะที่เรามีนะคะ ทั้งวี่ทั้งวัน บางวันก็หลายรอบนะคะ บางวันก็ เป็นบทยาวมาเลยก็มีนะคะ เนาะ แล้วเราก็มาถามตัวเอง พอมันถึงจุดหนึ่งค่ะ ก็มาถามตัวเองว่า เอ๊ะ นี่เราต้องเอาออกทุกครั้งเลยเหรอ ต้องส่งออกในทุกๆครั้งที่เรารับรู้ได้จริงๆเหรอ ไม่รู้นะ อยู่ดีๆวันหนึ่งก็ถามตัวเองเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็มีคำตอบกลับมาเนาะ มันมีสองเสียงนะคะ อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่า ใช่จำเป็นนะคะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ ถ้ามันเป็นข้อมูลที่แบบว่า ควรที่จะได้รับรู้ มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งคนประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขารอฟังสารจากเรา คนที่เขาเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะสื่อออกไปนะคะ แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่ง บอกว่า ถ้ารู้ แล้วก็รับรู้ พอได้ข้อมูลความหมายคือ พอได้ข้อมูลนั้นปุ๊บ แล้วเรารับรู้ เราทำความเข้าใจตรงนั้น เรารู้แล้ว แล้วเราวาง มันก็ได้เหมือนกัน เหมือนกับเรารู้แล้วไงคะ เรารู้ที่เรา จบที่เรา นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า อ๋อ เขากำลังสอนให้เราแยกนะคะ ให้เราอยู่ตรงกลาง อยู่กับสภาวะจิตที่มันมั่นคงในความเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆ โอเค เสียงนั้นมา ซ้ายมา ขวามา เราอยู่ตรงกลาง เรามอง เรารับรู้ เราเห็นหมด เรารับทราบได้ทุกอย่าง เสร็จปุ๊บ เราเอามาแยก เอามากรองอีกทีนึง ว่า อ๋อ โอเค ข้อมูลนี้ส่งได้ ข้อมูลนี้ อ๋อ โอเค ฉันรับรู้ อ๋อ อันนี้มันสอนฉันโดยตรง โอเค ฉันเคลียร์ที่ตัวเอง นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทุกเรื่อง บางอย่างบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มันยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็ไม่ต้องไปสปอยในทุกๆเรื่องเนาะ แต่ถ้าคุณจะรู้ดีที่สุดนะคะ ณ ขณะที่รับรู้ข้อมูลพวกนั้นนะ ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ต้องส่งออกเลยอะ เราจะไม่มีคำถาม เราจะไม่มีคำถามว่าส่งไหม เอาไหม ไปเลยไหม จะไม่มีนะคะ มันจะ เป็นไปเองโดยอัตโนมัติ คุณจะนั่งพิมพ์ของคุณแล้วก็ปั้งโพสต์เลย โดยอัตโนมัตินะคะ อันนั้นคือมันต้องไปละนะคะ มันต้องส่งละ แล้วคนที่ เหล่า FC ของเรา คนที่เขาเฝ้าติดตามเราอยู่เนี่ย เขาจะรับรู้ได้เอง เขาจะเอาไปแปลด้วย จริตของเขาอีกทีนึงว่า อ๋อ เขากำลังบอกเรื่องนี้ เพราะบางทีบางครั้งนะคะ เวลาที่ถ้อยคำประโยคที่เราส่งออกไปอ่ะ บางอย่างมันไม่สามารถแปลได้แบบว่าให้มัน เอ้ย เป็นไปในทางมิติ3ได้สักเท่าไหร่นะคะ หรือบางทีบางครั้งไปเป็นภาพ โดยไม่พูดอะไรเลย ไม่มีไลท์แคปชั่นนะคะ ภาพโดดๆไปเลย บางทีก็เป็นเพลงนะ อันนั้นเหล่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ สิ่ง ที่เรารับได้ ข้อมูลที่เรารับได้ สารต่างๆที่มันมา แล้วเราจะต้องปล่อยออกไปนะคะ อย่างที่เปิ้ลบอกก็คือ อันไหนที่มันต้องปล่อยคือมันก็ไปไหลเลยโดยอัตโนมัติ โดยที่เราก็ไม่รู้หรอก อ้าว อ๋อ เอาไปแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างนี้นะ บางทีนะคะ แต่ใดๆเลยก็เราก็ต้องอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ เราต้องดูตัวเองด้วยนะว่า เอ้ย สถานการณ์นั้นมันได้ไหม มัน มันถูกต้องหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณส่งออกอย่างเดียวสาดกระจายโดยที่ไม่มีการกระบวนการในการแยกหรือกรองนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณยังอยู่ในโลกมิติ 3 3D นี้นะคะ อย่าไปสวน <coughs> กระแสหรือไปขวางเป็นไอ้เข้ <laughs> ขวางคลองไปซะทุกเรื่องนะคะ คุณก็ยังเป็นมนุษย์อยู่นะ พวกเราเป็นมนุษย์นะคะ พวกเรายัง <laughs> ถึงแม้ว่าเราโอเค เรามีจิตวิญญาณแอตมาจิตหนึ่งที่โอเค ไม่มีวันตายเนาะ เป็นอมตะนะคะ แต่จะมีสักคนที่รู้ นะคะ อย่างที่พวกเรารับรู้กันหรือว่าเรียนรู้ มีประสบการณ์ในทางนี้เนาะนะคะ ฉะนั้น พยายาม กลมกลืนกลืนกลืนไป แล้วก็ มันจะไม่ทำให้เราอะไปติดกับดักติดเงื่อนไขของตัวเองด้วยนะคะ อันไหนทำได้ทำ อันไหนปล่อยได้ก็ปล่อย ปล่อยเราไม่ใช่ละเลย เราไม่ใช่ว่าละเลยหน้าที่ภารกิจที่เรามานะคะ โอเค เรารับรู้แล้วไง เรารู้แล้ว รู้แล้วยังไง เนาะ อาจารย์เวลาสอนอาจารย์จะบอกตลอดว่า เรียนรู้เล่น แล้วก็วางนะคะ มันมีอยู่แค่นั้น เนาะ มันมีแต่ความ มันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันต้อง ซับซ้อนอะไรมากนะคะ มันคือการเรียนรู้ ของเราเองนี่แหละ ในแต่ละ ช่วงวัน สังเกตดูก็ได้ค่ะ บางทีบางครั้งhigherselfของเราอะ จักรวาลอะ เขาส่งบทเรียนบททดสอบมาให้เรา แทบจะทุกวันในช่วงวันนั้นด้วยนะคะ เราก็จะเรียนรู้กันไปเนาะ มันแต่ละวันมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย ลองสังเกตก็ได้แผนเราอะไม่เคยนิ่งหรอกนะคะ สมมติว่าเราตั้งจิตตั้งใจอย่างดีเลยว่าจะทำเรื่องนี้ในวันนี้ แต่ก็ดันมีเหตุการณ์ทำให้เราพลาดไป ไม่ได้ทำผิดแผน นั่นแหละ เขากำลังสอนเรากำลังส่งบทอื่นมาให้เราเรียนรู้แทนนะคะ มันอาจจะด่วนกว่าเนาะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็ โฟกัสกับตรงนั้นไปเลยนะคะ อย่าไปหงุดหงิด อย่าไปคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นตามแผนเลย อะไรอย่างนี้นะคะ ก็พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อันไหนที่เขาส่งมาเราก็เรียนรู้ไปเลยนะคะ เราให้รู้ไปเลยว่า อ๋อ เขาส่งบทนี้มาให้เราเรียนตรงนี้ แล้วก็โฟกัสไปเลย อยู่กับตรงนั้นไปเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เปิ้ลก็ เนาะ มันมาเปิ้ลก็อยากจะพูดเนาะ ก็มีแค่นี้ละค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ ลองสังเกตตัวเองดูเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการรับส่งข้อมูล เราจะรู้ดีที่สุดข้างในเราจะบอกเองว่า มันจะต้องเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ จะเก็บ จะออก หรือว่าจะ ซึมๆเข้าไปรับรู้เสร็จจบวางนะคะ แต่ใดๆในที่สุดเลยทุกอย่างอย่างที่เปิ้ลบอกไปก็คือเรียนรู้เล่นเห็นแล้วก็วางนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปเนาะ มีอะไรมาประมาณนี้เปิ้ลก็จะ แวบๆมานะคะมา ส่ง ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ในการเรียนรู้ดีๆนะคะที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ